สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดพาทุกท่านมาที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะครับนี่ก็ ยังอยู่ที่อำเภอราษีไศลอยู่นะครับ ตอนนี้เรามาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับที่เป็นแปลงที่ใส่ เครื่องหยอดนะครับ เป็นหน้าหยอดนะครับ ตัวนี้ตอนหยอดแห้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ รู้สึกว่า ฝนตกลงมานะครับ เพื่อ ฝนตกลงมานะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำนะครับ คุ้มหน้าคุ้มดินนะครับบ่ให้หญ้าเกิดนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเขานะครับมีอยู่สองรุ่นนะครับ เนื่องจากว่า หน้าของเรานะครับบ่ สามารถ ปรับดินให้เสมอได้นะครับ ทีนี้ก็เฮ็ดให้ข้าวตรงนี้นะครับก็ มี บ่เกิดนะครับข้าวบ่เกิด นะครับเราก็มีการเอา กล้านะครับ กล้ามาซ่อม นะครับ ก็เลยเบิ่งเห็นนะครับเป็นสองรุ่นนะครับ จะเห็นได้ว่าข้าว ที่เราหยอดนะครับ บางหม้องอาจจะ เกิด บ่ดีนะครับเราก็เอากล้านะครับ ที่เราตกไว้นะครับ มาซ่อม นะครับ ก็เลย เห็นนะครับเป็นข้าวสองรุ่นนะครับก็เนื่องจากปัญหาที่เราบ่สามารถ ปรับแปลงนาให้เสมอได้นะครับ เพราะว่า ในตอนเฮ็ดนา นะครับ ในช่วงเมษานะครับ อาจจะยังบ่มีน้ำนะครับ
ก็เลยปรับแปลงนาไม่เรียบ